โท ปนรสยตัง
พระอาจารย์กำลังทำพิธีกับปราสาทเพิ่งนะครับ
อภิวาทนาสิริส สุขัง พระ วัน ธนสุปฏิปติโสติตัง ยัง พระสุตังอนัปปกันตุ มา ภาวนาสัพพะ ตังตุ พระวันตุ เอ้ยนึกว่าผู้บ่น้อยมากนึกว่าคนนั้น
พระอาจารย์
ฮะ
พระอาจารย์
เออไม่ขายยัง
อืม ค่ะพระอาจารย์นะคะอาจารย์ก็จะพรมน้ำมนต์ เอาน้ำมนต์นั่งพระอาจารย์พรมน้ำมนต์ มาเร็วเร็ว มาเนี่ยมาเนี่ยมา อืม พระอาจารย์พรมน้ำมนต์นะเจ้าค่ะ พระอาจารย์พรมน้ำมนต์ให้นะเจ้า
โอ้เด็กอยู่นี่ดิตรงนี้ ฮะ
ดีอยู่นี่ละอาจารย์เลย
ฮะ
ทาบังอยู่นี่
ฮะ
ทางนี้ทางนี้
เอาอันนั้นมาทาบัง
ฮะ
ผ่านมาในอาจารย์
เปียก
อาบเลย
อาบน้ำมนต์นะเจ้าค่ะ อาบน้ำมนต์
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังมีการบอกข้างหลัง <laughs> เปียกค่ะ เปียกนะคะ เปียกนะคะ ข้างหลังนะคะ ข้างหลังนะคะ ข้างหลังมีการข้างหลังนะคะ อันนี้ก็พิธีการนะขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ที่พระอาจารย์นะคะ จะทำพิธีเนาะนะคะ อ่ะพระอาจารย์คันนี้ด้วย เอาคันนี้ด้วยเอาคันนี้หน่อย เออนะคะนะคะ อ่ะนะคะพรมน้ำมนต์นะคะคันนี้ด้วยนะคะนะ โอ้นะคะ สาธุนะ นะคะ นะคะนี่นะคะ อาจารย์ก็เก็บต้นเงินนะคะ ฮะ แล้วทำไงตั้งไว้งี้เหรอแม่
ไม่ได้ตั้งเก็บไว้ไปไปให้พระอาจารย์แล้วก็โยนเข้าป่านู่น
อ๋อ อ๋อเก็บไปให้พระอาจารย์
จ้า
อ๋อ
เก็บเลยเด้อ
เข้มน้ำนะเข้มไหมฮะ
เทียนก็เก็บไปให้พระอาจารย์เหรอคะแม่
จ้าเก็บไปถวายให้พระอาจารย์
อ๋อ อ๋อเทียนก็เก็บไปถวายให้พระอาจารย์นะคะไอซี
เออ
อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะแม่เนาะหลังจากที่ทำงานศพเสร็จนะ
จ้า
นะคะ
เก็บไปให้อาจารย์
อ๋อหุ้มแพรเขาเรียกอะไรนะแม่
พึ่งแพ
พึ่งแพรนะคะเก็บไปให้พระอาจารย์
พึ่งพึ่งดี
พึ่งดี
ของมาจาก
อืม
รวงผึ้ง
อ๋อ
จากรังผึ้ง
อ๋อมาจากรังผึ้งนะคะ
เออเกิดเพื่อ
มาจากรังผึ้งผู้ใดเด้อวิ่งฟ้าวแท้เนาะ
นั่นนะคือขาดเร็ว
อืมนี่นะคะ อันนี้รวงผึ้งนะคะ
ไป หาบ้านคอยไปถือไปเป็นพี่น้องแล้วค่อยไม่ได้เก็บ
อืม
เก็บญาติแล้วค่ะพี่
คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกันนะครับนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับไปไทยอุดรเด้อกลับบ้านกันนะครับเนาะ อ่ะ ไปไปกับลุงจิมไป
สักสี่โมงถึงเจอกัน
มา โอเคขอบคุณครับ อ่ะนั่ง